สำหรับในคืนที่ผ่านมานี้นะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกในวันอังคารค้านรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรวมไปถึงบริษัท General Motors ขณะที่นักลงทุนนั้นจับตารายงานผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ รวมทั้งข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐด้วยครับ ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับก็ได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน โดย General Motors นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ สองจุดหกสอง ดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ ส่งผลให้หุ้น General Motors ปิดตลาดพุ่งขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านของ United Parcel Service นะครับหรือว่า ยู พี เอส ซึ่งก็เป็นบริษัทรับส่งพัสดุรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับพุ่งขึ้น สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัทเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม ดอลลาร์ ก็เป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ หลักๆก็คือว่าในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเดปิดบวกสดใสเลยนั่นทุนอย่างตัวของ Tesla ซึ่งเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจด้วยครับนักลงทุนถ้าหากว่าใครจำได้ตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าหนุนบรรดาสกุลเงินหลักของเราหนุนน้ำมันดิบหนุนราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นครับทุกท่านครับสำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับ เอส แอนด์ พี Global ก็มีการเปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ รวมภาคการผลิตและภาคการบริการเบื้องต้นของสหรัฐนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ ห้าสิบจุดเก้า ในเดือนเมษายนครับซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเลยในรอบ สี่ เดือนจากระดับ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ในเดือนมีนาคมนี่ก็เลยทำให้ตลาดนั้นได้รับแรงสนับสนุนมาครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับเป็นอย่างไรเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาจากโซนบายของเรานะครับแต่กว่าจะฟื้นได้นี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าทำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารครับโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ขณะที่นักลงทุนนั้นหันมาจับตาแนวโน้มเศรษฐกิจโลกและก็ภาพรวมของอุปสงค์และอุปทานในตลาดน้ำมันครับ ตลาดนะครับนักทุนก็อย่างที่ผมได้งานไปได้รับแรงสนับสนุนจากการที่ตัวเลข พี เอ็ม ไอ เนี่ยปรับตัวลงนะและมันก็เลยทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าเพื่อบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณครับปกติตัวเลขภาคการผลิตภาคบริการเวลาออกมาไม่ดีน้ำมันควรจะร่วงไม่ใช่เหรอครับแต่อย่างที่บอกครับว่ามันขึ้นอยู่กับณเวลานั้นว่าตลาดจะมีมุมมองให้ความสนใจกับอะไรมากกว่าในคืนที่ผ่านมานั้นตลาดเนี่ยให้ความสนใจไปที่ Dollar Index นะครับพอปรับตัวลงมากราคาน้ำมันดิบราคาทองคำซึ่งเราเรียกว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันก็เคลื่อนไหวตรงข้ามกับดอลลาร์ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วพอเวลาที่ดอลลาร์อ่อนค่าทั้งน้ำมันและก็ราคาทองคำก็เลยขยับปรับตัวฟื้นขึ้นมาครับนักทุน ทางด้านของนักวิเคราะห์นะครับคุณแอนดรูว์ลิโพประธานบริษัทของ Lipo Oil Associates นะครับได้กล่าวว่านักลงทุนนั้นก็เริ่มที่จะมองข้ามสถานการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็หันไปจับตาสัญญาณบ่งชี้ทางเศรษฐกิจรวมทั้งภาพรวมของความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานในตลาดครับ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำครับปิดลบไป สี่จุดสาม เหรียญนะครับนักทุนครับแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าอยู่ในแดนลบครับมาดูคอมเมนต์กันดีกว่านักทุนครับคุณจูเลีย กาดอสโค ซี อี โอ ของบริษัท My Money เขากล่าวเอาไว้ครับว่านักลงทุนตอนนี้นะครับคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางหลังจากที่อิหร่านนั้นไม่ได้มีการระบุเลยว่าจะมีการโจมตีตอบโต้กลับอิสราเอลแต่อย่างไรหลังจากที่อิสราเอลนั้นได้มีการส่งโดรนโจมตีอิหร่านเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาครับ นักลงทุนก็เลยคลายความกังวลกับประเด็นดังกล่าวตรงนี้ไปนั่นเองนะครับขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
ทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ อยากจะรู้ไหมว่าทำไม พบกับคุณต้นกิติประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีในตลาดหุ้นไทย ทองคำและค่าเงิน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่โรงแรม The Thai Resort บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับงานนี้นะครับนักทุนใครที่เข้าร่วม ห้าสิบ ท่านแรกนั้นจะได้รับเงินทดลองเทรดด้วย ถ้าสนใจรายละเอียดตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ